สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natti Paa ค่ะ วันนี้นะคะเนจะมาแชร์วิธีการเพิ่มทางลัดการเข้าเว็บไซต์ง่าย ๆนะคะ ไว้ที่หน้าจอของ Google Chrome ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เบื้องต้นนะคะเพื่อนๆเปิดตัว Google Chrome เข้ามา แล้วเพื่อนๆจะต้องทำการล็อกอินตัว Google บัญชี Google ของเพื่อนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเห็นหน้าจอแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เข้าเนี่ยมันจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเนขอเปิดตัวเว็บไซต์ที่เนต้องการเพิ่มก่อนนะคะ วิธีการเลยให้เพื่อนๆเข้าไปเว็บไซต์นั้นๆ ที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มทางลัดที่จะเข้าเว็บนะคะ อย่างตัวเนก็จะเลือกเว็บไซต์นี้นะ พอเพื่อนๆเปิดหน้าเว็บไซต์นั้นขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกที่ด้านบนสุดค่ะ ก็คือตัวช่อง URL นะคะ ก็คือตัวที่อยู่ของตัวเว็บไซต์นั้นๆ จากนั้นก็ทำการคัดลอกค่ะเพื่อนๆ พอเราคัดลอกเสร็จนะคะ เราก็กลับไปที่หน้าจอตัว Google อีกรอบแล้วก็คลิกคำว่าเพิ่มทางลัดค่ะ พอเข้ามาหน้าจอเว็บนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ชื่อนะคะ อาจจะตั้งชื่อตามเว็บไซต์ของ เว็บไซต์นั้นเลย หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็วาง URL แล้วก็ทำการคลิกเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเนี่ยจะทำซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเนี่ยจะเปิดเว็บไซต์ที่เนี่ยต้องการเพิ่มนะ พอเปิดมาแล้วก็ทำการคลิกที่ลิงก์ด้านบนนะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ค่ะ แล้วก็กลับไปที่หน้า Google Chrome นะคะ คลิกคำว่าเพิ่มทางลัด ใส่ชื่อนะคะ แล้วก็วาง URL ด้านล่าง URL ก็คือที่อยู่ของเว็บไซต์นั้นๆนะคะ แล้วก็คลิกเสร็จสิ้นค่ะ แค่นี้นะคะก็จะทำการเพิ่มตัวเว็บไซต์เนี่ยไว้ที่หน้า Google Chrome เนี่ยง่ายๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้มี 2 เว็บไซต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเนจะเพิ่มอีกเว็บไซต์หนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเนหาก่อนนะคะว่าเนจะเพิ่มเว็บไซต์ไหนนะคะ เดี๋ยวปิดอันนี้แล้วก็เพิ่มอีกอันนึงก่อนแล้วกันค่ะ เนจะเข้าอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ วิธีการทำเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการ เพิ่มทางลัดนะคะ จากนั้นก็คลิกที่อยู่นะคะ หรือว่าคลิกคัดลอกตัว URL นะคะ แล้วก็ไปคลิกเพิ่มทางลัด ใส่ URL เข้าไปนะคะ เปลี่ยนชื่อเพื่อให้เราจำได้ แล้วก็ คลิกเสร็จสิ้นค่ะ แค่นี้ก็เป็นการเพิ่มทางลัด ที่จะเข้าเว็บไซต์ไว้ที่หน้าคือ Google Chrome เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกที่รูปภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ หมายถึงว่าคลิกที่รูปภาพที่เราทำการเพิ่มไปเมื่อกี้ค่ะ พอเราคลิกนะคะ มันก็จะเด้งไปอัตโนมัติที่หน้าเว็บไซต์ที่เราทำการเพิ่มไว้เรียบร้อยนะคะ เช่นอันนี้นะคะนี่คลิกที่ YouTube มันก็จะเด้งมาที่หน้าจอ YouTube นะคะ เราอยากเปิดหลาย ๆ เว็บไซต์พร้อมกัน เราก็สามารถคลิกแท็บใหม่ขึ้นมา แล้วก็คลิกที่เว็บไซต์ที่เราทำการเพิ่มทางลัดเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการที่สะดวกและก็ง่ายในการใช้งานมากขึ้นนะคะ โดยที่เราจะไม่ต้องคีย์เลยว่าเราจะไปเว็บ YouTube จะไปเว็บไหน แค่เราเพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการคลิกที่รูปก็จะสามารถเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์นั้นได้เลยค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับวิธีการเพิ่มทางลัดในการเข้าเว็บไซต์ง่ายๆไว้ที่หน้าจอ Google Chrome นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปในช่องของเนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน